สวัสดีครับกลับมาพบกับรถสวยๆกันอีกแล้วนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังติดตามรถรุ่นนี้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับคันก่อนหน้านี้แล้วพลาดไปนะครับในคลิปนี้ผมก็มีรถรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันนะครับมานำเสนอ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยไม่แพ้กันเผลอๆอาจจะสวยกว่าคันที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะคันนี้คือรถมือเดียวนะครับแล้วก็เลขไมล์แท้ 120,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้ก็ขอฝากทุกคนนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือกระบะ OPEN CAB นะครับ FORD RANGER 2.5 XLT นะครับเป็นกระบะแคป ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นตัว 4 Wheel ก็เหมาะสำหรับใช้งานในไร่ในสวนนะครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับส่วนสภาพของรถคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพ1ใน100อย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้ 120,000 กว่ากิโลนะครับสภาพสีภายนอกเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับที่ติดอยู่บริเวณรอบๆตัวรถนะครับเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนรายละเอียดของรอบๆคันนะครับบริเวณภายนอกกันนะครับเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับโคมไฟของเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยใสไม่แตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะครับกระจังหน้าเดิมนะครับกันชนด้านหน้าก็จะเป็นกันชนโครเมียมของเดิมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็โป่งล้อทั้ง4ล้อก็เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับกระจกเดิมทุกบาน ส่วนสภาพสีภายนอกนะครับก็เป็นสีเทาเดิมๆเลยนะครับสีสันเงาสวยมากๆนะครับ ส่วนประวัติของรถนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานในเมืองนะครับรถไม่เคยลุยนะครับไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ส่วนที่ด้านท้ายนะครับโคมไฟทั้งสองฝั่งนะครับก็เป็นโคมไฟเดิมนะครับสภาพสวยสภาพใหม่นะครับไม่แตกไม่หักนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมเปิดปิดง่ายมากๆนะครับ พื้นปูกระบะด้านบนนะครับก็เป็นพื้นปูกระบะเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักหรือว่าบรรทุกหนักเลยนะครับตะเข็บทั้งสองฝั่งตะเข็บเดิมรอยอาร์คชัดเจนมากๆนะครับฝาท้ายแล้วก็ตัวพื้นกระบะไม่มีผุนะครับ แม็กและยางนะครับก็จะเป็นแม็กเดิมขนาด 16 นิ้วนะครับ ยางก็เป็นยางดันลอปนะครับ ก็ถือว่าดอกยางอยู่ในสภาพที่ดอกหนาดอกลึกนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ส่วนคัสซีนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้คัสซีสวยมากนะครับ คัสซีไม่เคยพ่นเลย แล้วก็ใต้ท้องเนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีดินแดง ไม่มีผุเลยนะครับ มาดูที่ภายในกันต่อนะครับ เบาะรถคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพเบาะสวยและใหม่มากๆนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับ ผมให้ดูพวงมาลัยชัดๆเลยว่าพวงมาลัยเนี่ย รอยที่พวงมาลัยลายที่พวงมาลัยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีลอกเลยนะครับ ส่วนพวกวิทยุหน้ากากแอร์เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ช่องแอร์สวยไม่ชำรุดไม่แตกหักนะครับ ตัวนี้เป็นตัว OPEN CAB นะครับ ประตูแคปก็ เปิดปิดได้นะครับ เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะเดิมนะครับ มีโลโก้ของ Ford ติดอยู่ที่เบาะนะครับ ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านมากนะครับ ไม่มีคราบสกปรกเลย ส่วนแผงประตูนะครับ ทั้งซ้ายขวาแผงประตูสภาพใหม่มากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยถลอก มาดูรายละเอียดในส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ บอกเลยว่าห้องเครื่องรถคันนี้ตัวเครื่องนะครับ ใสมากๆนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแบบว่าสภาพ ใหม่มาก แล้วก็ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เป็นเครื่องดีเซล 2,500 เทอร์โบนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ เครื่องไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับ สภาพของเครื่องยนต์ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็พร้อมขับใช้งานทางไกลได้สบายๆนะครับ ส่วนสติกเกอร์และเพจก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยถอด ส่วนคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมๆสีแห้งๆเลยนะครับ รูกลมแล้วก็ลักษณะคมมากนะครับ แล้วก็รอยอาร์คชัดเจนนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ เรียกว่ารถคันนี้น็อตไม่ขยับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ลองฟังเสียงกันดู
นายเศรษฐา
เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับ
พร้อมฝากข้อคิดให้กับนายกรัฐมนตรีและเรื่องความคาดหวังของประชาชน
ตัวนี้ต้องเผาหัวก่อนครับอันนี้เลขไมล์นะครับ
ที่ชนะเลือกตั้งมาจนกระทั่งรวมเสียงสสได้มาก
120,000 กว่ากิโลนะครับเลขไมล์แท้นะครับ คันนี้รถมือเดียวแล้วก็
รัฐสภาได้ตรวจสอบคุณสมบัติ
ประวัติการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาเมื่อ
ข้างมาก
เดือน 3 ปี 66 นะครับ
ที่มี ปัญหาที่คุณสมบัติ
มาดูที่หน้าเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เสียงใสเสียงนิ่มมากๆนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ก็ถือว่าปกติมากนะครับ ไม่มีเสียงผิดปกติของเครื่องยนต์เครื่องเดินเรียบมาก ก็ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ก็เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่มีควันไม่มีไอออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ มาดูการทำงานของระบบไฟฟ้าภายในกันบ้างนะครับ กระจกหน้าต่างทั้ง2บานนะครับ ขึ้นลงได้ smooth มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเลนส์มองข้างได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับ ฟัง FM ได้นะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบเกียร์ 4 Wheel นะครับ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ เมื่อเข้าเกียร์มาที่ตำแหน่ง 4 High นะครับ ไฟสัญลักษณ์รูปล้อ 4 ล้อนะครับ ที่หน้าปัดก็จะขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปทดลองขับนะครับ ไปลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบสุดๆให้ดูครับ ก็ถือว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อของรถคันนี้นะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เมื่อผมปลดเกียร์โฟร์นะครับ เป็นขับ2ไฟสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะหายนะครับ ไม่มีกระพริบหรือว่าขึ้นค้างครับ ส่วนราคาขายของรถคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 199,000 บาทนะครับ กับกระบะ Ford Ranger 2.5 XLT 4x4 ตัว Open Cab คันนี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีว่ารถคันนี้สภาพสวย1ใน100นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 120,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ สีเดิมทั้งคัน การันตีได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถประเภทนี้ลักษณะนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานในช่วงหน้าฝนหรือว่าเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายดูรถได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการรีวิวรถในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ